สวัสดีจ้า ท่านผู้ชม วันนี้มาเบิง ป้าเฮ็ด ไม้กวาดนำกันอีกใหม่เด้อค่ะเด้อ หลังจากห่างหายกันไปหลายมื้อบ่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิงแต่ก็เฮ็ดทุกมื้อเนี่ยจ้า เฮ็ดตามออเดอร์ที่สั่งเนาะ เฮ็ดตามออเดอร์ที่สั่งแต่ว่าป้าบ่มีเวลาที่ทำคลิปเนาะฟ้าวเนาะ ออเดอร์เข้ามาหลายให้ มาเบิ่งป้าเฮ็ด ไม้กวาดกันอีกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ่มีไมค์เฮียป้าก็เลยบ่อยากเฮ็ดเพราะว่ามันบ่ได้ยินเสียงเว้ากันเนาะ เสียงป้ามันเบามันคอยก็เลยป้าก็บ่อยาก ทำคลิปปานใด มื้อนี้ก็มาเบิ่งมาชมกันอีกเด้อค่ะเด้อ มีแต่คนโทรมา อยากได้เข้มหันแล้วช่วงนี้มันหาบ่ได้แล้วจ้ามันหายาก ซื้อเข้าก็บ่ดีบ่งามคือเฮาเฮ็ดไว้เนาะ มันซอกเอายากให้ แล้วก็มันสั้นเนาะมันบ่เป็นตา คันอีส่งไปให้อัน FC ก็ย้านบ่เป็นตาเนาะมัน เป็นแคมที่ สั้นแล้วก็เฮ็ดยาก เดี๋ยวให้ป้าได้แคมใหม่มาก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้าอี ส่งไปให้คันผู้ใดอยากได้สนใจนะเนาะ นี่ก็มาเริ่มกันเลยเนาะค่ะเนาะ มาเริ่มกันเลย นี่ ลางคนว่าอันเฮ็ดนี้คืบหนึ่งหันบ่แม่นคืบหนึ่งเด้อค่ะเด้อ อันเจิมเบิ่งนี้นะบ่ต้องบ่แม่นคืบหนึ่งเด้อค่ะนี่ป้าอีแทกให้เบิ่ง มันบ่ฮอดคืบค่ะคืบมันก็อยู่พี่ก่อนเนาะคืบหนึ่งมันก็ต้องอยู่ตรงหัวโป้มือนี่มันอยู่ตรงวางมือเฮานี้พอดีเนาะ บนที่ป้ากำเนี่ยมันอยู่วาง งามมือเฮานี้พอดี คันถ้าผู้ใดเฮ็ดให้ยาวเป็นคืบนั่นเฮ็ดจังใดมันก็อีมองอนมันก็บ่นั่นเนาะนะมันอียาวเอ้ยเทยไปฮะเนาะ เพราะฉะนั้นต้องทำอันนี้บ่ต้องยาวหลายเนาะค่ะเบิ่งในรูปคือยาวเด้อค่ะเด้อเบิ่งในโทรศัพท์คือยาวแต่ว่า เบิ่งเขาจริงๆแล้วมันยาวกว่านิ้วเฮาน้อยเดียวค่ะนิ้วชี้เฮาเนี่ยยาวกว่านิ้วเฮาน้อยเดียวเนาะ อย่าไปเฮ็ดยาวจนเป็นคืบเด้อค่ะเด้อ ช่วงหน้าแล้งต้องมันเอาจุ่มน้ำค่ะคันบ่จุ่มน้ำแล้วมันบ่เปียกแล้วมันมืน ลองเฮ็ดกันเบิ่งอีใหม่เด้อค่ะคนใดยังบ่เฮ็ด ยังเฮ็ดยาวๆเอ้ยเฮ้ยอยู่มันอีบ่งามค่ะ อันการที่เฮ็ดไม้กวาดนี้งามบ่งามขึ้นอยู่กับการเฮ็ดด้ามบนบักด้ามนี้เด้อคันเฮ็ดด้ามนี้บ่งามก็คือบ่งามเลยจ้ะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่งาม <laughs> เข้มหาซื้อยากจังแล้วก็มันแพงจ้ะ โลละ60-70แล้ว บางหัน บางที่ได้ใหม่ๆป้าอย่างขาย60ได้อยู่เดี๋ยวนี้ขายบ่ได้แล้วค่ะเพราะว่าซื้อเข้ามา65แล้ว เดี๋ยวหลอกแค่ไม่ออกก่อนเนาะขนาด65ยังบ่เป็นตาอยากเฮ็ดเลย เพิ่นอันนั้นมาไล่ เพิ่นหักปลายมันใส่ไล่เนาะมันมาซอกแล้วมันได้แค่สั้นมันบ่ได้มีแค่ยาว ป้าบ่ได้เฮ็ดไว้ไล่ดอกเนาะ เสียงดังอื้อๆอยู่แม่นเสียงหยังเด้อค่ะเด้อเสียงพัดลม ฮ้อน เสียงพัดลมดังวึงๆ ป้าเฮ็ดทุกมื้อแนวเฮ็ดให้ พี่น้องที่สั่งมาแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิป มันฟ้าวเด้ แล้วมื้อนี้หลายมื้อเราบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็เลย คิดฮอดคิดถึงกันเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดคิดถึง FC สุผู้สุคนเด้อค่ะบ่ว่าแต่เบิ่งรับชมอยู่ จังหวัดใดอำเภอใดเนาะป้าก็บ่ได้จำที่ว่ามี FC โทรมานะ จำบ่ร้อนหลายคน <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆ เฮ็ดคลิปบ่เป็นตาเบิ่งบ่หยังซั้นใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ป้าก็อยาก ถ่ายทอดความรู้ให้ พี่ให้น้องเนาะ ให้ผู้ที่ อยากเฮ็ดเป็นได้เฮ็ดเนาะ อยากแบ่งปันความรู้ให้พี่ให้น้องเด้อบ่แม่นหยังว่าอยากเฮ็ดอยากดังอยากหยัง อยู่ซื่อๆคันผู้ใดว่างอยากเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ไม้กวาดนี่เราต้องใช้ทุกมื้อ เฮ็ดบ่ได้ขายเราเฮ็ดใช้ก็ยังดีค่ะ ป้าอยากแบ่งปันความรู้ให้พี่ให้น้อง ได้ เฮ็ดเป็นได้ นำความรู้นี้สืบสานต่อไปภายภาคหน้าเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่แม่นจีรังยั่งยืนอยู่กับนี้ ถึงแม้นว่าเฮาสูญหายจากโลกนี้ไปเฮาก็ยังได้ความรู้แบ่งปันไว้ให้ มนุษย์โลกด้วยกัน ได้เฮ็ดสืบสานต่อไปเนาะค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดดีเฮ็ดงามมันก็เป็นรายได้ ก็ขายได้เป็นรายได้เสริม บ่ว่าแต่เฮ็ดหยังมันก็ต้องสืบทอดเรียนรู้ต่อกันเนาะ คันเฮาบ่สืบทอดจากคนที่เขาเฮ็ดเป็นมา มันก็เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่เป็นเนาะ บ่มี มันก็อีสูญหายไปซื่อๆ เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นป้าก็เลยอยากแบ่งปันความรู้ให้พี่ให้น้อง ก็เลยได้เฮ็ดคลิปลงคลิปให้เบิ่ง เข้มบ่งาม เข้มงอจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่นำความรู้จากป้าไปเฮ็ดไปทำแล้วมีรายได้ ได้เฮ็ดเป็นเนาะ บ่ว่าแต่แถวจังหวัดหยังก็ จังหวัดบึงกาฬเนาะ จังหวัดหนองบัวลำภู แล้วก็เป็นร้อยเอ็ด โคราช ชัยภูมิเนาะ ที่โทรมาหาป้าเนาะ แล้วก็อยู่กำแพงเพชรก็มี อยู่นครสวรรค์ก็มีเนาะ รับเบิ่งรับชมอยู่จังหวัดใด อยู่อำเภอใดก็ คันสนใจอยากเฮ็ดอยากทำก็ เดี๋ยวเข้มบ่มี หาอุปกรณ์บ่มี ก็เดี๋ยวปีใหม่ หลังปีใหม่ก่อนเด้อค่ะเด้อ หลังปีใหม่ป้าพยายามเอาดอกหญ้าไว้หลายๆ เอามือจับน้ำสิ เดี๋ยวค่อยเบิ่งช่วงหลังปีใหม่ป้าอีเอาเข้ม แล้วป้าอีเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกใหม่ เพราะว่าป้าก็ต้องเอาไว้ซะนั้นทุกปีอยู่แล้ว ถ้าหม่องนี้มันอันใหญ่เด้ เฮาก็ซอยได้เด้อ คันหม้อยแล้วละจ้ะ ซอยออกแบบนี้จ้ะ แล้วเราก็ใส่เนี่ยดอกหญ้าเข้าไปอีก ดอกหญ้าก็ไว้ข้างล่าง ไว้หม้อบ่ได้ เดี๋ยวปลายไม้กวาดอีสะ ต้องหั่นออกมา มาทาง นับเบิ่งก่อนเด้อ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นับนี่นั้น เฮาอยากให้มันไวขึ้น เฮาก็นับเทื่อละคู่เนาะ เก้าคู่ 10 คู่ก็ได้ ก็แล้ว นี่ก็แล้วแล้ว ได้ 10 คู่เขานี่ เอาหัวโป้มือนี้ดันขึ้นทางนี้ แล้วเราก็จับจัง แล้วเราก็ดุนยับเข้าไป มันก็อีซิดกันแบบนี้จ้ะ มันก็บ่ห่างจ้ะ ได้ 20 ลอนแล้วเราก็มาบัก มีดก็บ่มีผู้ใดฝนให้ ฝนเอาเองก็บ่เข้าบ่คมพอปานใด <laughs> เฮ็ดหยังคนเดียวนี่ก็ลำบากอยู่เด้อค่ะเด้อ แต่ก็มีกำลังใจเฮ็ด เพราะอยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง มันซอด อันนี้ก็ให้ซอดขึ้นทางเถงเสียก ให้เถงให้มันออกมานี้ คันซอดลงทางลุ่มนั้นผิดเด้อค่ะ มันบ่อยู่ มันบ่แน่น คันถ้าเฮาซอดผิดนี่บ่แน่นเลย ซิเบิ่งกับฮู้พร้อม คันถ้ามันบ่ถืกอะ ค่อยๆ เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ อย่าใจฮ้อนเด้อค่ะ ใจเย็นๆ เอาใจใส่ลงไปดีๆ ถ้าเฮาบ่เอาใจใส่แล้วมันออกมาบ่งาม FC อยู่จังหวัดบึงกาฬว่าเฮ็ดบ่นี้บ่ได้เฮ็ด <laughs> มันก็ได้ก็ละเนี่ย เฮาก็โป้มือนี้หนีบไว้ หนีบไว้ แล้วก็บ่ได้เก็บส้นมัน ว่าซั่น บ่เก็บส้นมันก็บ่งามเด้อค่ะ เราต้องเก็บส้นมัน มันยังอีเรียบร้อยเนาะ สุดเสียกพอดี เอาไว้รอไป นั่น ไปกวาด ไปทาขี้นี้ ย่าง <laughs> ป้าอีมาเฮ็ดด้ามให้เบิ่งใหม่เนาะ ป้านี่อันธรรมดาก็จักไว้ตั้งแต่มันเฮาบักพุ้นแนวแต่ว่าป้าฟ้าวเนาะก็เลยต้องมาแช่น้ำแล้วค่อยมาจักเนาะ จักเฮาก็จ้ำไว้ซะนี่แล้วก็ค่อยตอกลงจ้ะ อยู่ไหนพุ้นคือมันยาวเด้อแต่บ่ยาวเด้อค่ะเด้อ ถ้าไม้บางเด้เฮาก็บ่ได้จักหลายเที่ย ปีหนึ่งป้าเฮ็ดเป็น พัน 2,000ด้ามเนาะ บ่แม่นว่าเฮ็ดด้าม100ด้าม <laughs> 200ด้าม เฮ็ดเป็นพัน 2,000ด้าม ปีหนึ่งปีหนึ่งอะเนาะ ป้าอีกอทางนี้ให้เบิ่งนำนี้เนาะ อาทิตย์หนึ่ง ประมาณเกือบ100ด้ามอะค่ะเฮ็ดอยู่ อาทิตย์หนึ่ง100ด้ามก็ 700 เจ็ดมัด แม่นบ่ เจ็ดมัดก็70เนาะ 7 มัดก็ 70 อัน อาทิตย์ละ 70 แม่นแล้ว อาทิตย์ละ 70 ด้าม เอา 4 อาทิตย์เนี่ย 4 อาทิตย์ก็คูณเข้าไปต่อเดือน เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะเนาะ มื้อนี้สงสัยอีเฮ็ดจัก 20 ด้ามได้บ่ ลองเบิ่งก่อน วิ่งเอาให้ได้ 20 ด้าม มีคนมาหา สำหรับคลิปนี้ป้าขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ป้าขอจบไปแค่นี้ก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายจ้า